สวัสดีทุกคนกันนะครับวันนี้เราจะมาดู TikTok นะครับคิววันนี้ก็คือคิวของพี่ไอซ์แต่ว่าผมเคยอัดไปแล้วแต่ว่าคลิปมัน fail มันไม่ได้ fail เดี๋ยวคือคลิปมันเสีย <laughs> โอเคซึ่งวันนี้เรามากับพี่ไอซ์เออพูดไปยังวะพูดแล้วเนาะ
พูดละน้อง พูดละพูดละ
<laughs> พูดแล้วเนาะโอเคซึ่งวันนี้เราจะมาดู TikTok เฉยๆนะครับทุกคนแบบไม่ได้ดูลูกดูสาวหรืออะไรนี้นะและคลิปนี้นะครับผมไม่ได้เปิดนะ
แต่คือแต่คือ save แผ่นเสียงไว้ใช่ไหมล่ะ save แผ่นเสียงไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
เออแต่แต่ save <laughs> save ไปแล้วแต่คลิปนี้นะครับทุกคนผมไม่ได้สร้างรายได้นะทุกคนเออคือแบบว่ามาดูแบบเฉยๆชิวๆเลยเออกับพี่ไอซ์อืมโอเควันนี้จะมาดูแบบว่าอืม TikTok นะแบบไม่ได้ดูสาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะพี่สาวเราไม่ค่อยดูอะไรหรอกพี่
ได้
อ่ะ
โอ้โหแบ็คไอเดียน้อง อะไรโอ้โหคนแรกเลยน้องคนแรกเลย ดูแต่คลิปแรกเลยน้องร้านแต่คลิปแรกเลย
อ่ะอู้อยากได้เดี๋ยวจะจ่าย ตอนนี้หน้าพี่ไอซ์ก็กำลังยิ้มอยู่นะครับเออ
อ่ะพี่นิ่งพี่นิ่งอยู่น้องอันนี้อันนี้คือพี่นิ่งอยู่นะ
ใช่เหรอพี่
ผมต้องบอกเลยว่า ผมต้องบอกเลยว่า
เออ
คนนี้พี่ชายผมแพ้ทางแบบหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ชอบแบบหมวยไงแบบหมวยหมวยใช่สาวหมวยใช่แต่ก็คือน่ารักก็คือน่ารักแต่ก็
ใช่เหรอใช่เหรอพี่ไอซ์ อ๋อ
คนนี้
อ๋อ
คือนิ่งอ่ะตอนเนี้ยคือนิ่งอยู่เก็บทรง
เลย
อัน
เจ้า
อยู่เนี่ย
นี้คือคือสเปคของ
ผู้หญิงร้อยคนมายืนเรียงกัน
สเปคของพี่ไอซ์เลย
แบบเข้าทาง
เก็บทรงอยู่เนาะ
คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะอันเนี้ย
พี่พี่คำคำพูดพี่ไอซ์ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่
อย่าอย่าอย่ามีอย่าอย่าจี้ดิจะจี้ทำไมล่ะ
<laughs> สาว สาวในฝันเลยอะ
อย่าจี้
สาวในฝันพี่ไอซ์เออ
อย่าจี้น้อง ก็น่ารักก็น่ารักใช่ไหมล่ะ
กูอยากได้แต่แต่กูอยากได้เลย คลิปนี้คือแฟนผมบอกว่าห้ามห้ามมาดูนะเพลงเนี้ยห้ามห้าม search เข้ามาดูนะแต่ว่าอันนี้ผมทำคอนเทนต์ไงผมก็ดูได้ใช่ปะ
อืม
อืม พี่ไอชอบไม่หมวยนะครับทุกคนถ้าใครแบบว่ารู้รู้ตัวว่าตัวเองแบบไม่หมวย <laughs> หลักเล่นหลักเล่น แต่มีแต่น่ารักน่ารักนะ
อันนี้เรียบร้อยแบบเรียบร้อยน่ารักแบบเรียบร้อยใช่ใช่
อืมอุ้ยพี่ไอดูออกหมดเลยพี่ย่าดูดิ
อ้าวก็แบบใส่แว่นไงแบงก์ก็ใส่แว่นไง
อ๋อ นี่แต่น่ารัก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 จัด แล้วอย่างงี้อะไรพี่
อันนี้มัธยมน้อง
อะไรก็น่ารัก
ไว้ก่อนเลยนะมัธยมใช่แต่ก็น่ารักแต่ก็น่ารักไงแต่ก็มัธยม
อืม ที่ อ่ะน่ารักน่ารักอยู่แล้วพี่หมดเนี่ยน่ารักหมดทุกคนพี่ยกเว้นผู้ชายไปไกลๆไป
ใช่
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยพี่ย่าเฮ้ยพี่ไอ้
<laughs> อ่ะถามย่าย่าย่าพูดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่อะไรเงี้ยพี่พี่ชอบไหม
พูดดิ คือน่ารักใช่ไหมย่า
น่ารัก
คือน่ารักใช่ไหม
อ่ะหมวยเล็ก เอาพี่ย่ากลัวหายไปแล้ว
ไอ้ย่าหัวเราะอะไรอ่ะย่าหัวเราะอะไรอ่ะ
อ่าพี่ไม่เป็นไร
มีอาการไหมอันนี้มีอาการนะ
ไม่ไม่มีอาการผมจะแปลงร่างเป็นยูมังกรซอยเฉย
อืม
ว่ากัน อันนี้นี่แค่แค่เราเล่นแค่เพลงเดียวนะ
คือถ้าเอาของพี่ไอ้มาปัดอะที่พี่ไอ้ก็ถูกใจนะมันจะมีแค่ท่อน
มีมี
intro อะเฮ้ยแต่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 
อ่า
ถูกใจพี่มีแต่เกมนะน้องนะ
อ่ะดูน้องคนนี้ ตู้แต่ตู้แต่แต่ไม่ตาย
อุ้ยไม่เห็นทำตัวเลยว่ะ
น่ารักอ่ะไม่แต่คนน่ารักอะพี่เพลงเนี้ยจริงๆผู้ชายเข้าเลยมึงใครเนี่ยเอาไว้ <laughs> โอ้ดูดิทุกคนก็คือแบบมีเยอะมากนะครับ
ใช่น้องผู้ชายข้ามเลยผู้ชายข้ามเลย ผู้ชายข้ามเลยผู้ชายข้ามเลย อ่ะย่าอยากดูไหนย่าน้อง
เออพี่ย่าอยากดูยังไงพี่พี่พี่ย่า
พี่พี่พี่รู้นะจับเสื้อแดงๆอ่ะแดงๆตรงกลางอ่ะแล้วยา
ไม่ผมไม่ดู
<laughs> ย่าจะชอบนะเสื้อแดงตรงกลางอ่ะแบ็คเห็นปะ
ไม่ดูไม่
นั่นแหละนั่น
<laughs> อย่าเลยดีกว่า
ดูไม่ดู
<laughs> อันนี้คือเราแบบว่าเราเลื่อนมาเราเจอแต่เพลงนี้นะครับทุกคนเออเราไม่เจอเพลงอื่นเลยนะ <laughs> ตอนนี้จะจะจะบอยู่ตรงนี้พี่แอกำลังยิ้มแบบว่านี่อยู่นะถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับอ่า
พี่กำลังเมมเมมปากไปตอนเนี้ย
ได้ข่าวว่ามีคนเอารูปพี่ไอซ์แบบว่าไปขึ้นหน้าจอโรงเรียนว่า
เมมปากเลย ใช่โปรเจคเตอร์อ่ะเพื่ออะไรเหมือนกันน้อง
<laughs> โปรเจคเตอร์อ่ะเออ mini heart ให้ให้น้องๆหน่อยพี่เออรอสุดในกลุ่มอะไรพี่
โอเค
จัดไป พี่ mini heart นี่เรียบร้อยพี่เต็ม
mini heart
TikTok ละ <laughs> ต้องการอะไรอ่าพี่ไอซ์ถ้าผมจะไปดูอย่างอื่นนะพี่อ่าพี่
ฮะ
ให้ผม search อะไรดี
แบงก์ก็ต้องเรื่องแบบเรื่องงงเรื่องงานปะกงเกมเงี้ยเราไม่ดูอะไรอย่างนี้หรอกนะจริงๆอ่ะใช่ไหมล่ะ
สาว
แชร์ให้ดูว่ะน้อง
สาวสาวอะไรพี่อ่าถ้าถ้าเราจะพิมพ์มาพี่อ่ะแนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อย
สาวอะไร พี่ก็ไม่รู้อ่ะน้องต้องต้องถามย่า
พี่ไม่รู้เลย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องต้องถามย่า
TikTok ส่วนใหญ่พี่เอาไว้อัพงานอย่างเดียว
โอ้ย
แล้วก็เขาเรียกว่าหา inspiration ในการทำงานน่าจะอะไรงั้นนะ
เอาไปทำงาน ดูดิพี่พี่ดู feed ผมนี่อันนี้ feed feed ปกติของผมนะครับทุกคนดูดิ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ account นี้ดิ
อืมไอ้เขาเนี่ยไอ้เขานี้
ไม่ยังมีสอง account
ผมมีไอ้เขาเดียวพี่ผมมีไอ้เขาเดียวนะ คือของผมมันไม่ค่อยมีอะไรเลยไง
<laughs> ในประวัติการถูกใจได้หรือเปล่า
เออแบบการตกใจ
อ่าแบ็คเปิดโชว์อ่ะอ่ะแบ็คโชว์อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเจอแล้วกันนะอ่ะตกใจนะไม่ค่อยมีอะไรหรอกเห็นนะ
อ่ามีนะแบ็คมีนะนะมีนะ
ไอ้นี่แฟนแฟนแฟน
ไหนพี่นี่แฟนผมพี่แฟนผมพี่แฟนผมพี่ก่อนไอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รายการโปรดล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มีแฟนอันนี้อันนี้อันนี้ก่อนก่อน
มันถูก
อันนี้ก่อนมีแฟน
ถูกใจแต่แฟนจริงนะ
<laughs> อันนี้ก่อนมีแฟน
ดูดิ ดูดิก่อนมีแฟนไปดูดิ
อ่าเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะอ่านั่นน่ะเห็นปะล่ะ
เต็ม
อันนี้ก่อนมีแฟนไงแต่พอมีแฟนแล้วไม่ค่อยกดหรอกอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ พอเราแบบว่า search สาวมานะครับสาวก็ขึ้นมาเลยนะครับทุกคนอ่าคืออันนี้พี่ไอซ์เขาอยากดูนะครับเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
กูเจอแต่อะไร
เฮ้ยอันนี้สเปคยากเลยอ่ะแบบผู้หญิงเลยตัวเองอ่ะออกกำลังกายไง
โอ้ย โอ้ยพี่ผู้หญิงที่ดูแลผมได้พี่
ผู้หญิงที่ปกป้องเราได้อ่ะแบบนี้เลย
เออเออผู้หญิงที่ผู้หญิงที่ปกป้องเราได้อะพี่ย่าอ้าวแล้วกูไม่กดหัวใจทำไมวะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม <laughs>
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
แม่งเท่จัด
ปกป้องเราได้จริงๆพี่ยังไงก็ปกป้องเราได้พี่
แข็ง แข็งแกร่ง
ยังไงก็ถูกดอกเดียวผมน่าจะหลับพี่
คือคือ คือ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 แข็งแกร่ง
ใช่ไม่กล้านอกใจอะบอกไม่กล้านอกใจอ่ะ
นอกนอกใจพี่โดนแน่ๆอ่ะ
ตายโหง
เนี่ยเทรนนิ่งแล้ว
สาวมหาลัยนี่สเปคพี่ไออ่า
ไม่ใช่โอ้ย
ไม่ใช่ละรู้รู้เยอะแล้วรู้เยอะแล้ว
มมชนี่มชเลยมชเลยเข้ามชของ
ใจปะ
รู้เยอะแล้วรู้เยอะแล้ว
นี่ไงพี่พี่ไอนี่
เนี่ย เริ่มยิ้มแล้วเริ่ม
เออ
ไม่ได้ยิ้มกู
ยิ้มแล้ว
พี่ไอยิ้มแล้วพี่ยิ้มยิ้มยิ้มดิพี่
กูไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้ยิ้ม
สาวมช damage ติดคิดเข้า
เออ ทำไมโรงเรียนกูไม่มีอย่างนี้บ้างวะ
ไม่ได้ยิ้มเลย
ไปรวมอยู่นี่หมดแล้วดิ
เป็นรวมอยู่นี่หมดแล้วจริงๆนะ
ใช่ เอาเวเอาเวนเจอร์อะแบ็ค
ไปไปรวมอยู่มชมาแล้ว
อืม ไม่ค่อยมีอะไรเลยโอ้ย
นั่นเลยอันนี้สเปคแบ็คเลย
หืม
ผู้หญิงไม่ได้ไว้หน้าม้าอย่างเงี้ยใช่ไหมย่า
<laughs>
แบ็คแบ็คชอบแบบสเปคอย่างเงี้ย้
ไอ ผู้หญิงน่ารักผมชอบหมด
อ่าโอเค
เออ เรามาดู TikTok ปกติกันเดี๋ยวนะเรามาดูสาวกันเยอะแล้วโอ้เนาะ
เอามีปกติด้วยเหรอ
มีพี่ ไปจุบไปจุบไปดูไปดูไปดูไปจุบไปจุบไปจุบไปยูไปดูบูมบูมบูม
ดูอะไรเนี่ยดูแมวเหรอ
ใช่พี่เราหาอะไรดูใหม่ๆบ้างพี่เออ
เฮ้ยอยากไปต่างประเทศเลยแบบ
เออใช่พี่
ไปมันบอกบอกบอกบินไหมบอกบินว่าแบบทริปหน้าเราไปเที่ยวต่างประเทศไหม
เออใช่พี่ทริปหน้าถ้าใครอยากให้เราแบบไปเที่ยวปีหน้าไอปีนี้นะครับทุกคนแบบว่าทริปต่างประเทศก็ ไปบอกพี่บินเอาด้วย
เออไปคอมเมนต์ <laughs> ไปคอมเมนต์ทริปพี่บินนะครับ
ไปมาคอมเมนต์เลยพี่เที่ยวต่างประเทศพี่เที่ยวต่างประเทศเลยถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศที่แรกที่เราจะไปอาจจะไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ญี่ปุ่น
นี่นะถ้าเราไปญี่ปุ่นเราจะเต้นอย่างนี้กันเนาะพี่ไอ้
เฮ้ยแบ๊กอย่าเพิ่งก่อนดิคุยคุยกันก่อนดิน้อง
ฮะ
จะไปเต้นทำไมล่ะน้องคุยกันก่อนดิ
เนี่ยก็ไปเต้นไปเต้นกันนะพี่เราเราไม่ไปเต้นกันเหรอ
เออ แต่ย่าจะจะเต้นนะย่าบอกย่าย่าจะเต้นอ่ะ
เออเออพี่ต้าพี่ยาก็จะเต้นเหมือนกันเออว่ะ
ใช่
เต้นเลยครับ
ร่อนเอวญี่ปุ่นนะย่าเอวหวานอ่ะ
ไม่
เออ
ไม่ใครบอกเต้นพี่ผมไม่เต้น
เอวหวาน in Japan อ่ะ
บาบอแมว
จุบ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 ไปดูไปดูไปแบบไม่จุบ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 บูม ผมผมชอบเพลงนี้พี่ผมชอบเพลงนี้ปกเป็นพิเศษ
ตายโห
อ่ามันก็เลยขึ้นใช่ไหมล่ะ อุ้ยแล้วท่านเกวียน
เออว่ะไททันว่ะเออพี่เขาใช้กล้องอะไร
ต้องถามย่าด้วยย่ามันรู้เรื่องกล้องเยอะ
พี่ย่า พี่ซื้อกล้องอย่างงี้มาได้ไหมพี่
สามหก สามหกศูนย์
ใช่เหรอหกศูนย์เหรอแล้วมันมัน
เออ
กล้องไอวินเลยแต่ว่ามันมุม
จะถ่ายยังไงข้างข้างในนั้นอ่ะ
จุบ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 
มุมมุมตรงกลางของกล้องพอดีพี่
อ๋อ
อ๋อ
น่าน่าอร่อยดีนะพี่
เคยเห็นคลิปพึ่งวิ่งไหมล่ะที่
อืม
อืม
คาบคาบไม้นั่น
พึ่งสรุปว่าพุ่งพึ่งพึ่งวิ่งวิ่งหรือวิ่งเออช่างมันเถอะ
อืมเออ
ดูดิพี่วิวต่างประเทศป่ะเนี่ย
ถูก
อยากไปเที่ยวอ่ะ
ที่ไหน ที่ไหนย่านี้ย่าน่าจะรู้แหละ
เออพี่อยากที่ไหนพี่
อ่าแอล เอ
แอล เอเออเออใช่
ใช่เหรอวะ
ลอสแองเจลิส
ใช่ใช่พี่ลอสแอนเจลิส ใช่ใช่ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
ผมพูดมั่วเหมือนกัน
เออ
พี่ผมว่าไม่น่าใช่วะพี่
มันเขียนว่าลีโอบราซิลนะย่า
บราซิลนะพี่บราซิลนะพี่
เออ มันเขียนว่าบราซิลนะ
ลอสแอนเจลิส
อันนี้มั่วนะอันนี้มั่วนะ
พอดีสับสนนิดหน่อยพี่เพราะย้ายมาอยู่ไทยนานอะ
โอ้โห เมียวพี่เท่านี้ปะ
ถ้าท่านี้ก็คือเตรียมระเบิดอ่ะ
ถังแก๊สแบบถังแก๊สรุ่นรุ่นแบบว่าแบบเวลตันอะ
<laughs>
ฮะ
ไหนละ
นี่ไง
โอ้โห
ไอ้ยิ้มอะไรอ่ะไอ้ยิ้มอะไรอ่ะน้อง
เยอะ
ไม่ได้ยิ้มนะพี่ผมไม่ได้ยินผม
ยิ้มอะไรอ่ะ เออเออทำไมเสียงแปลกๆอะน้องโควิดเหรอหรืออะไรอ่ะ
ผม โอ้ยพี่
เฮ้ยแต่ช่วงนี้ก็ใส่ชุดนี้เยอะแล้วก็น่ารักด้วยคนที่ใส่
ใช่ไหมล่ะย่าก็ใส่นะย่าก็ใส่ชุดเนี้ยใช่ไหมน้อง
เออ
ใช่พี่ผมใส่หมดนะ
คนคนที่ใส่ก็น่ารักสรุปพี่ย่าเอาไปใส่ นี่สเปคพี่ย่านี่แหละครับทุกคนนะใครถามว่าสเปคพี่ย่าเป็นยังไงนะครับก็แบบนี้เลยกับพี่ไอซ์นะครับ
อุ้ย ฮะ
<laughs> อันนี้คือคือไม่พี่ไม่เถียงผมแล้วอันนี้คือใช่ละ
อุ้ยแมว
แมวตาเหล่พี่ตอนเนี้ยแมวตาเหล่
ดูดู
<laughs> พี่ดูดิ
เออจริงว่ะ
น้อง
น้องตาเหล่จริงว่ะ
ใหญ่น้องตาเหล่พี่โคตรเท่อะไม่เหมือนใครดีนะ
ใช่
แมวอย่างนี้จะโดดเด่นพี่ลองทำตาเหล่ได้ปะ
พี่ทำไม่ได้น้องอย่าพี่ต้องทำอะไรอย่างนั้นเลยน้องจริงๆนะ เองเชิญพี่มาแล้วเองก็ให้พี่เท่ๆหน่อยเองพี่ทำตาเหล่ทำไมวะอู้
<laughs> นี่แมวอันนี้คือแมวเยอะอันนี้คือผมผมชอบแมวนะครับอ่าแมวก็เลยเยอะเป็นพิเศษหน่อย
ไอ้ย่า แบ็คมัธยมน้องมัธยมน้องใจเย็นกันน้อง
ฮะ
นี่มัธยมนะ อันนี้คือกดกดดูเลยแบ็คเมื่อกี้ย่าเมื่อกี้แบ็คบอกมุ่งดูเลยเมื่อกี้ใจเย็นก่อนน้อง
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ <coughs> แค่กดเข้าไปดูเฉยๆ
คือข้ามได้เมื่อกี้แต่ไม่ข้ามนะ
ดูเฉยๆว่าเขาจะทำอะไรไงในคลิปอืม
อ่าโอเค
อ่า
ตาแว่น
กลับมาเหมือนเดิม ดูแลฉันเองมามาเมื่ออึ้ม <laughs> แล้วเราเรารู้จักเพลงด้วยนะ
เออ
แต่ไม่ชอบบอกว่าทำไม
คือดูบ่อยอ่ะดูจนร้องเพลงได้อ่ะใช่ไหมล่ะ
โอ้อย่างนี้น่ารักเลยพี่
แบบมันมัธยมน้องแบ็คเห็นแล้วมันมอต้นอ่ะแบ็คเห็นหรือเปล่าน้องอันนี้มอต้นนะ แบ็คแบ็คมอต้นนะเนี้ย
ไม่พี่เราชมว่าเขาน่ารักพี่แต่มอต้นเขาก็น่ารักของเขาไง
ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะ อาวินว่าไงอาวินวินว่าไงวินว่าไงน้องอาวินว่าไง
อ่าเดี๋ยวพี่วินมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
วินว่าไงน้อง เฮ้ยอะไรเสียงอะไรอะเสียงคนแบบหิวอะหิวอะเนี่ยเสียงคนหิวอะ
ใจเย็น ใจเย็นพี่
อะไรวะเนี่ยมึงลองเอาสาวแว่นไป search ใน วี เค ดูดิ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไร
เฮ้ยอะไรอะเอ้ยใจเย็น
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเรามา search สาวน่ารักดูนะครับทุกคนที่จริงคลิปเนี้ยผมไม่อยากดูสาวหรอกแต่พี่ไอ้เขาอยากดูไงผมก็เลยแบบว่าต้อง
ฮะ
search ให้เขาดูเออใช่ไหม
จริงไหมเนี่ยน้องอันนี้จริงจริงไหมเนี่ย
จริงพี่จริงจริงอันนี้คือผมแบบไม่อยากดูไงคือผมไม่ใช่แบบสายแบบดูสาวเลยอย่างงี้
เป็นงานที่แบ็คได้กำไรนะครับ
ไม่ได้กำไรพี่ไม่ได้กำไรเลยคือตอนนี้ผมเสี่ยงนะผมอยู่
ใช่
อัดอั้นตันใจมานับปี
แบบเสี่ยงเลยนะ อืมพี่ก็ดูแล้วกัน
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ยา
เสียงคนหิวนะเมื่อกี้
น่ารัก
ไม่พี่ หมามันกัดตีนผม
อ๋อโอเคน้อง
อ๋อหมากระตีน
แบ็คแต่เอ๊ะแบ็คมีแต่
เดินอยู
ย่าแต่น้องคนนี้มัธยมไม่ใช่เหรอ
่ อยากเป็นแฟนอยากได้เป็น
ไม่
มัธยมอ่ะแบ็ค
เพื่อนคุย
ไม่ หมายถึงไม่
แบ็คเข้าไปช่องดูแบ็ค
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้
เข้าช่องดู
เดี๋ยวพี่ไอ
ไม่รู้
มัธยม
รู้ได้ไงพี่เดี๋ยวใจเย็นพี่
พี่เคยพี่เคยเห็นคลิปที่เขาใส่ชุดนักเรียนอยู่อ่ะเปิดให้ย่าดู
อ๋อ
ไม่รู้ผม
อ๋อ
อย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ถึงขนาดนั้น แต่คนล่างซ้ายนี่พี่ไอแพ้ทางเลย <laughs>
นี่ นี่พี่ไอ
ก็น่ารักไงก็น่ารัก
เนี่ย กำกำแบ
กดไลค์ไปทีแล้ว
กำ กำแบ
เออเย็นด้วยบัวจีกะหล่ำเปียอร่อยจริงๆโย่
อันนี้ร้องเพลงได้นะอันเนี้ย
ไม่พี่ผมเคยฟังไงพี่มูพี่มูเคยเคยเล่นไง
อ่าโอเค
เออ แล้วแบบว่าเฮ้ยเพลงนี้พี่เพลงนี้ ผมผมผมแปลกๆ
<laughs>
เยอะเยอะไอ้ลำมามาลำมามาเนี่ยมันแปลกๆว่ะพี่มันลำมามาลำมามา
อุ้ยแบบนี้น่ารักเลยคาวาอี้ใช่ไหม
น่ารัก เอาง่ายเลยคือสเปคใช่ไหมพี่
สเปคกูอีกแล้วอ่ะกูอีกแล้วอ่ะกูหมดแล้วอ่ะได้หมดแล้วสเปคหมดแล้ว
อ่า เยอะเยอะ
แต่น่ารักน่ารักน่ารัก ใช่ไหมย่า
ได้พี่น่ารักครับ
อ่าเห็นไหมย่าดูอยู่ใช่ไหมล่ะย่าก็ยิ้มอยู่ใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย
เออพี่ย่าก็ยิ้มอยู่หรือเปล่าพี่เออสาวแว่นจงเจริญคืออะไรวะพี่
เดี๋ยวพี่ โอ้ใส่แว่นอีกแล้ว
สาวแว่นจงเจริญสาวแว่นน่ารักนะ
<laughs>
อะไรอ่ะสาวแว่นจงเจริญคืออะไรอ่ะ
สาวแว่นข้างล่างเสื้อแดงนี่ damage หมื่นหนึ่ง
สเปคย่าใช่ไหมล่ะถ้าพูดอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้คือสเปคพี่ย่านะครับ
ใช่
ปับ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 
<laughs>
เอา <laughs> ย่าเป็นอะไรอ่ะย่า
ผม
เป็นอะไรอ่ะ
ตื้อตื้อ
ไม่อยากดูแล้วอะพี่ผมไม่
น้อง
ตื้อตื้อตื้อตึงหนึ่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 งตึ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 งอ้าวทำไมมีทำไมมีคนเดียวล่ะ
อยากดู ไม่อยากดูแล้วพี่ผมไม่อยากดูแล้วผมไม่อยากดูแล้วพี่
ทำไมย่าอืม
ทำไมพี่ย่าใจเย็นไว้ก่อน
ไม่อยากดูแล้ว
อ่ะพี่ย่าเต็มเต็มเลยพี่
<laughs>
แต่ตึงตึงตึง ไม่ไรใจเย็นใจเย็นพี่
เป็นไรน้อง
เห็นเห็นสาวเห็นเห็นสาวน่ารักไม่ได้เลยพี่กู
ปิดเถอะหาอย่างอื่นดูเถอะ แคปแคปชื่อไว้แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน
<laughs> อย่าไปฟะละเหวอ
ผมไม่ผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น TikTok นะครับทุกคนเนี่ยดูจากการที่ผมแบบ search TikTok หรืออะไรอย่างงี้เนาะก็ไม่ค่อยเจอผู้หญิงเนาะอืมเราต้องมาค้นหาใช่ปะ <laughs> ไม่น่ามีใครเชื่อว่ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของผมนะครับทุกคนคนเดียวเลยไม่มีคนอื่นหรอก <laughs> หลอกเล่นหลอกเล่นโอเคถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าอยากให้ใครมาดู TikTok กับเราอีกนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ไม่รู้นะครับว่าพี่ไอออกอาการหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้เห็นหน้าเขา
ไม่มีนะ
ก็ต้องไปดูกันตอนลงคลิปนะครับ
ไม่มีเลยพี่ อ่าก็ต้องไปดูตอนลงคลิปนะครับว่าพี่ไอจะหน้าเป็นยังไงนะครับทุกคนอ่าสำหรับวันนี้นะครับทุกคนไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจุ๊บจุ๊บคนดูหน่อยพี่ไอปะ
ย่าจุ๊บจุ๊บหน่อยย่าจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บดิพี่ <laughs> แปลกๆละ